พรรคประชาชนนะครับยังไงแล้วแต่เขาก็ชนะการเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับ นะ คือยังไงก็แล้วแต่นะครับ พรรคประชาชนนะครับ ไม่มีทางได้เป็นพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แต่ยังไงนะครับ การเลือกตั้งสมัยหน้าเขาก็คือเต็งหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เออ อ่างั้นก็ต้องคิดดีๆนะครับ ผมเชื่อว่า หัวหน้าพรรคเขายังเด็กเกินที่จะมาเป็นนายก ผมเชื่อว่าเขาไม่สามารถคุมข้าราชการได้ นะครับด้วย วัยด้วยประสบการณ์ นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าข้าราชการไทยเขี้ยวลากดินขนาดไหน นะถ้าไม่มีบารมี นะครับ ก็ยากจะเอาอยู่ นะครับดังนั้นก็ แต่ผมก็เชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่สมัยหน้าพรรคประชาชน ก็ยังเป็นเต็งหนึ่งอยู่ นะ ส่วนพรรคเศรษฐกิจ วันนี้จุดเด่นก็คือหัวหน้าพรรค นะผมบอกตรงเลยว่าจุดเด่นที่สุดที่โดดเด่นที่สุด ของพรรคผมก็คือหัวหน้าพรรคนี่แหละ ในกระบวนการนักการเมืองทั้งหมดณเวลานี้ที่เป็นตำแหน่งหัวหน้าพรรค ผมเชื่อว่าหัวหน้าพรรคผมนี่นะ มีคุณสมบัติเหมาะสมโดดเด่นที่สุด ถ้าใครไม่เชื่อนะครับ รอดูตอน ที่มี พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง วันที่ทุกคนต้องขึ้นเวทีประชันวิสัยทัศน์ ผมมั่นใจว่า คุณจะได้เห็นความโดดเด่นของหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ นะ แต่โอเคพรรคเรามันเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน เราก็อาจจะยังมีปัญหาเรื่องความพร้อม นะ ก็ยอมรับว่าความพร้อมเราสู้เขาไม่ได้ ในเรื่องของ ตัวบุคลากร นะครับเรายัง ไม่สามารถครอบคลุมได้ทุกพื้นที่ตอนนี้แต่เราก็ยังเร่งทำงานกันอยู่ นะแต่ถ้าตัวหัวหน้าพรรคผมเชื่อว่าวันนี้เราโดดเด่นมาก นะถ้าขึ้นเวทีนะครับ ดีเบตกันนี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องต่างประเทศ และเรื่องความมั่นคง ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ คนอย่างผมไม่ใช่จะมั่นใจใครง่ายๆนะ ส่วนใหญ่ผมเป็นคนชอบลองของลองดีเป็นคนชอบท้าทาย นะแต่ผมได้ลองเคยลองของกับพลเอกรังษีไปแล้ว ผมยอมรับผมสู้ไม่ได้จริงๆนะครับอ่าอย่างเรื่อง ต่างประเทศ ถึงแม้ผมจะใช้ชีวิตต่างประเทศ แต่ในเรื่อง connection ผมก็ยอมรับพี่รังสีมี connection เยอะมาก โดยเฉพาะกับประเทศต่างๆนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีมากในหลายๆเรื่องในหลายๆประเทศ สามารถเปิดตลาดการค้า เปิดตลาดการลงทุนได้แน่นอน นะครับ แต่เป็นเรื่องเศรษฐกิจ แกก็เดินเป็นนายทหารที่ รู้เรื่องเศรษฐกิจเยอะด้วย ใช่ไหม อ่า เรื่องเศรษฐศาสตร์นี่ เรื่องข้อมูลเรื่องตัวเลข แกก็เป็นคนที่รู้เยอะรู้ลึกรู้จริงด้วย นะ นั้นถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นคงไม่ต้องพูดเลยครับ หลายๆเรื่องเนี่ยผมที่ผมคุยเรื่องการทหารเนี่ยที่ผมเอามาโม้เนี่ย นะครับสายอย่างเนี่ยผมก็ไปปรึกษาพี่รังษีนี่แหละ ไปขอความเห็น ไปขอข้อมูล ใช่ไหมทั้งที่ผมไม่ได้เป็นนักการทหารแต่คุณเห็นไหมแค่ผมไปเรียนรู้กับพี่รังษีแค่ไม่เท่าไหร่คุณเห็นผมพูดเรื่องการทหาร ผมว่าได้ดีกว่า รัฐมนตรี บางคนอีก เออ นะดังนั้นผมเลยเชื่อว่าในเรื่องตัวบุคคลที่เป็นหัวหน้าพรรคความโดดเด่นของผมณเวลานี้นะ ผมมองไปกวาดสายตาไปกับบรรดาหัวหน้าพรรคต่างๆนี่นะ โดยเฉพาะคนที่เล่นการเมืองมาอย่างยาวนานนี่ วันนี้ไม่มีใครเลยครับที่จะมีออร่าเท่ากับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจอันนี้ขอโม้เลย นะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นด้วยว่าหัวหน้าพรรคผมไม่อายใครแน่ อันนี้สิ่งที่พวกเรากำลังต้องทำการบ้านคือสร้างทีมงานมารองรับ ให้เร็วที่สุดเพราะตอนนี้กลิ่นของการเลือกตั้งมันโชยกรุ่นมาแล้ว คุณลองดูเดี๋ยวคุณลองบอกให้หัวหน้าพรรคคนไหนบางที่มีความโดดเด่นทางด้านการต่างประเทศ หรือเรื่องเศรษฐกิจ หรือเรื่องความมั่นคง หรือเรื่องการปฏิรูป ผมว่าบางทีหายากนะ นี่ไงที่ทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจแล้วก็มีพลังในการขับเคลื่อน อ่าแต่วันนี้คือการบ้านของเราคือต้องรีบระดมคน นะวันนี้มีหลายพรรคที่หนักใจมาก คุณก็รู้อยู่นี่พรรคการเมืองมันแตกเยอะ แล้วก็มีหลายพรรคที่จะยกคณะเข้ามากับเรา ตอนแรกผมก็บอกว่า ผมไม่อยาก ที่จะได้คนพวกนี้นะ แต่บางทีก็ต้องเปิดใจ นะครับ ก็ถ้าเราเปิดใจแล้วมั่นใจว่า หัวหน้าพรรคเราเด็ดขาดแล้วเอาอยู่ บางครั้งเราก็จำเป็นต้องการคะแนนเสียงเหมือนกัน เพราะเราต้องการคะแนนเสียงแต่เราไม่ได้ไปซื้อตัวใครมานะครับ เราไม่ได้มีดีลมีสัญญา นะครับ คือเขาอยากจะมาร่วมกับเราผมก็ก็ต้องเปิด ไฟเขียว ว่าเข้ามาก็ได้ นะครับแต่ก็ต้องมาช่วยกันสร้างแต่ไม่ใช่มาตั้งแก๊งตั้งกวนหรือว่ามาต่อรองอะไรเงี้ยนะ นั้นก็รอดูต่อไปวันนี้นะผมบอกเลยว่า มีชื่อหลายๆชื่อที่ผมเซอร์ไพรส์มากนะครับ ว่าคนระดับนี้ยังมาขอเข้าพรรคผม <laughs> นะครับ ที่ดูนะครับนะแต่เราก็ยังพูดไม่ได้นะครับวันที่เราเปิดตัวก็คุณก็รู้เองนะมีใครบ้างที่เข้ามาอยู่พรรคเรานะแต่ในระหว่างที่ ช่วงเวลานี้ก็แค่รู้ว่ามีใครสนใจเข้าพรรคก็พอ ก็คงต้อง พูดได้เมื่อถึงเวลา ใครเป็นกุนซือเหรอก็พลเอกรังสีนี่แหละคือกุนซือ หัวหน้าพรรคเราเนี่ยแหละครับคือคนที่ จะพาเรา ในการต่อสู้เลือกตั้งครั้งหน้านี้ ส่วนผมก็ เป็นแค่ทีมงาน นะก็แค่ ชักชวนผู้คนมาสนับสนุน แล้วก็ชวนแฟนคลับผม ให้มาสนับสนุนพรรค ช่วยหาเสียงช่วยกระจายข่าวช่วยนำนโยบายนำเสนอต่อสาธารณชน โดยผ่านช่องทางที่ผมมีผู้ติดตาม นะถ้าเกิดมีคนติดตามก็เห็นด้วยเขา เขาจะช่วยกันแชร์ช่วยกันโปรโมตต่อมันก็จะเกิดเป็นกระแสซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้ ไม่มีพลังอะไรที่จะมีอานุภาพมากเท่ากับพลังโซเชียล นะครับวันนี้ผมก็พยายามผลักดัน เผยแพร่ ใช่ไหมถ้าเกิดวันนี้ จากคนที่ติดตามผมอยู่นี่ขยายไปคนละสิบเนี่ยผมว่าแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับพรรคเราก็ติดลมบน นะแล้วก็วันนี้คนที่ พี่เขาวางตัวไว้ นะครับที่จะดึงมานะเราต้องเอาคนที่ มีความรู้ความสามารถ นะมาทำหน้าที่ ใช่ไหมครับ คนที่จะมาดูเรื่องการศึกษาก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้ทางการศึกษา คนที่จะมาดูเรื่องความมั่นคงก็ต้องมีความรู้เรื่องมั่นคงคนมาดูเรื่องเศรษฐกิจต้องมีความรู้เรื่องเศรษฐกิจครับไม่ใช่มากันตามโควต้าทุกวันนี้ อ่าอันนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ เราถึงไม่คุยกันเรื่องตำแหน่งในพรรค เราคุยเรื่องของการชนะการเลือกตั้งให้ได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็หาคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเข้าไปทำงาน นะครับ ตำแหน่งมันไม่ใช่รางวัล แต่มันมีไว้ทำงาน ดังนั้นพวกคุณก็ต้องช่วยผมหาเสียงถ้าคุณอยากจะเชียร์พรรคเศรษฐกิจ ใช่ไหม ถ้าเกิดผมมีโอกาสได้ทำงานในสภา มันก็อาจจะเป็นสีสัน อีกรูปแบบหนึ่งครับ คุณไป search ดูได้นะครับ พลเอกรังษีกิติญาณทรัพย์เนี่ยก็มีเรื่องราวแต่มันอาจจะไม่เยอะเพราะว่าท่านทำงานเบื้องหลังมาโดยตลอดไม่ค่อยออกหน้า นะครับ ก็เพิ่งจะมาเริ่มออกหน้าเปิดตัวก็ไม่นานมานี่เอง ปกติ จะไม่ค่อยออกหน้าออกตัวแต่ในแวดวงของนักธุรกิจในแวดวงของเทคโนแครตเนี่ย จะเป็นที่รู้จักกันดี ในองค์กรทั้งหลายนะครับในระดับ ประเทศนี่รู้จักพี่รังสีดีแต่ชาวบ้านจะไม่รู้จักพี่รังสีชาวบ้านจะรู้จักมาร์คพิทบูล ฉะนั้นวันนี้ผมต้องทำไงชาวบ้านรู้จักพี่รังสีเยอะขึ้นเพราะไอ้เรื่อง connection ผมไม่ห่วง ผมห่วงอย่างเดียวคือเรื่องคะแนนเสียง แต่ผมเชื่อว่า ถ้าเกิดแกเป็นนายกแกทำงานได้แน่นอนแกสามารถดึงคนที่มีความรู้ความสามารถมาทำงานได้แน่นอน เรามองกันที่ผลงาน นะไม่ใช่ว่า จะต้องเอาคนของตัวเองมาเป็นตำแหน่งมันไม่ใช่ มันควรจะหมดไปได้แล้วไอ้วิธีการคิดแบบนี้ มันจะต้องเป็นคนที่มีความรู้จริงๆทำงานได้จริงๆไม่ใช่โควต้าผมปฏิเสธระบบโควต้า นะ ผมต้องการเลยถ้าเกิดวันนึงพี่รังสีบอกไอ้คนนี้เหมาะที่จะเป็นสมมุติว่าพี่รังสีเป็นนายกนี่ แกบอกไอ้คนนี้ไม่เหมาะจะมาดูแลกระทรวงนี้ เอาแล้วแต่พี่เลย ผมยังไงก็ได้อยู่แล้ว เออเห็นไหม เพราะว่าถ้าเกิดเขามีความสามารถต้องให้เขาทำนะ มันต้องแบบนี้ครับวันนี้คุณดูดิครับ ที่มันจัดตัวเป็นรัฐมนตรีกันนะมันเอากันตามโควต้าไอ้ชิบหาย ความรู้ก็ไม่เลยเลย บางคนนี่โอ้โหเฮียมึงเป็นรัฐมนตรีได้ไงกูไม่เคยเห็นมึงมีผลงานหรือว่ามึงมี นโยบายที่มันโดนใจหรือว่า เข้าไปแก้ไขกระทรวงกันโอ้โหแม่งทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกูยังไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยผมยังนึกไม่ออกเลยว่ารัฐมนตรีคนไหนที่มีผลงานน่ะ แม่งก็แค่เด้งเชือกบางคนมีผลงานนิดหน่อยอุ้ย แม่งไป อะไรนะเรื่องนิดเดียวโอ้โหคุยเป็นครั้งเดียวคือมึงทำได้ขนาดนี้ไอ้เสียมึงไปบริหารองค์กรไหนก็โดนไล่ออก ใช่ไหมบางทีมันเป็นแค่งานรูทีนเท่านั้นเองเอามาคุยเป็นวรรคเป็นเวรเออถ้ามึงเข้าไปแล้วมึงสามารถพลิกฟื้นสถานการณ์ให้โอ้โหวันนี้กระทรวงนี่ไม่เป็นกระทรวงยุคปรับปรุงใหม่มีผลงานข้าราชการทำงานตั้งอกตั้งใจมีการบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพมีโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วประชาชนได้ประโยชน์เอออย่างนี้มึงมาคุยเว้ยไอ้โปรเจกต์ส้นตีนนั่นแค่ไปตัดป้ายตัดนี้โอ้ยรัฐมนตรีส้นตีนแบบนี้ คุณลองบอกชื่อรัฐมนตรีที่มีผลงานผมสักคนนะแค่นี้นะกูยังนึกไม่ออกเลยไอ้เหี้ย เอาเนี่ยรัฐมนตรีเนี่ยผ่านมาเนี่ยสองปีแล้วเนี่ย ช่วยบอกด้วยว่ารัฐมนตรีคนไหนที่ไม่มีผลงานเนี่ย วันนี้ผมว่านะหลายๆคนเนี่ยเอาละสสหลายๆคนเล่นการเมืองมานานๆผมว่ายังไม่ได้ครึ่งขี้ตีนของน้องไอรัชนกของผมเลย ใช่ไหม ดังนั้นวันนี้ผมก็สนับสนุนพี่รังสีเฮ้ยถ้าเกิดเราได้ทำงานเนี่ยต้องเลือกคนที่ทำงานนะ ต้องทำงานได้ด้วย ไม่ใช่แม่งไอ้เหี้ยเข้าไปอยู่ไม่ถึงสามเดือนปรับแล้วคอรมอแล้วหกเดือนปรับแล้วคือต้องเลือกคนนี้ให้คนนี้ต้องอยู่ได้สี่ปีแล้วต้องมีผลงานอย่างนี้ต้องเลือกคนอย่างนี้มาทำงาน ไม่ใช่เอามาผลัดเปลี่ยนสลับเดี๋ยวก็ปรับคอรมอปรับคอรมอมึงจะปรับหาพ่อหาแม่มึงเยอะนะเขาให้เทอมสี่ปีเนี่ยเพราะเขาต้องการให้เกิดความต่อเนื่อง รัฐบาลมึงปรับคอรมอแม่งทุกหกเดือนไอ้ชิบหายมันจะบริหารงานได้ไง มันต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง เออถ้าเกิดวันนี้เนี่ยพี่ที่ไม่ได้พี่แล้วแต่พี่เลยพี่คิดว่าใครเหมาะมีความสามารถตรงไหนที่จะเข้าไปทำอะไรพี่ก็เลือกเอาแล้วกัน แล้วถ้าเกิดใครแม่งมางอแงกูจะล่อแม่งเอง เออ TikTok ผมไม่มีแล้วช่องผมปลิวไปหมดแล้ว วันนี้ก็ทำได้คือให้ยุ้ยมันตัดคลิปไปลงแล้วกันตรงไหนก็แล้วแต่แต่ผมจะไม่กลับไปไลฟ์ที่ TikTok อีกตลอดชีวิต รำคาญแม่งเรื่องเยอะ นะถ้ายังมีช่อง YouTube กับ Facebook ผมไลฟ์สองช่องนี้ก็พอส่วน TikTok ผมไม่อยากยุ่งกับแม่งนะ การที่มันมีคนดูเยอะ ใช่ไหมครับมันมีคนดูเยอะก็จริงนะแต่มันก็ช่องปลิวง่ายอ่ะ แล้วกูสร้างคนดูกูตั้งเยอะตั้งแยะอยู่ช่องกูปลิวเสียเวลา ใช่ไหมงั้นกูมาสร้างฐานคนดูจากช่องที่มันมีความมั่นคงทางด้านจำนวนผู้ชมดีกว่าจะไปอยู่ทำไมช่องที่แม่งเดี๋ยวก็ปลิวเดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็บล็อกเดี๋ยวก็แบนอย่าไปอยู่กับแม่งเลยเสียเวลาเปล่า